อะไร เขมรอะไร งัดหลักฐานเคลมหมูเด้งบอกว่าเกิดที่สวนสัตว์กัมพูชา โอ้ยเห็นข่าวนี้แล้วอดขำไม่ไหวจริงๆอะนะฮะมัมหมี่ว่าไงเขมรงัดหลักฐานเคลมหมูเด้งบอกว่าเกิดที่สวนสัตว์กัมพูชา บางท่านอาจจะไม่รู้จักหมูเด้งคืออะไรว่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะหมูเด้งก็คือ ลูกของฮิปโปโปเตมัสนะคะเขาตั้งชื่อว่าหมูเด้ง พี่เลี้ยงเขาก็จะมีคลิปนะคะ อ่าเวลาอารมณ์ดีเนี่ยเขาก็จะเล่นแต่ถ้าสักพักเท่านั้นแหละก็ไล่งับพี่เลี้ยงนั่นเองนะคะเรียกว่าหมูเด้งหมูเด้งนะคะ แต่ก็ความน่ารักของเขาก็คือก็ตัวเล็กๆมันเป็น ลูกฮิปโปโปเตมัสแคระนั่นเองนะเออต่อมาก็คือพอข่าวนี้ดังโอ้โหดังมากมายลงในแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะข่าวหน้าใหญ่ๆของสื่อนอกอีกด้วยนะ เขมรก็เลยบอกว่างัด หลักฐานแหมเคลมฉ่ำชนะเธอนะหล่อนนะแหมนะคนเขมร อาจจะเป็นบางส่วนน่ะนะหมูเด้งนี่ไม่ใช่ของไทยนะความจริงเกิดที่สวนสัตว์กัมพูชาแถมมีชื่อว่ากระเด้งจรุกแหม แหมนะเออเขมรก็เขียนมาอย่างนั้นเลยนะก็เรียกว่านาทีนี้น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักหมูเด้งนะเจ้าลูกฮิปโปแคระวัยสองเดือนเองนะดาวรุ่งเลยแก๊งขาหมู and the gang ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีนะคะที่นำความน่ารักของน้องๆเด้งโดนใจชาวไทยและต่างชาตินะ ก็จะปิดเทอมนี้ใช่ไหม คงจะมีคนไปหาและไปเที่ยวหาหมูเด้งกันเยอะทีเดียวเลยนะคะอย่าลืมนะคะก็ไปที่แล้วนะคะเป็นสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีนะคะเป็นยังไงเป็นยังไงโดนตกแล้วสินะใครใครโดนหมูเด้งตกไปแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยนะในความเอ็นดูของนางเนาะอย่าลืมนะคะไปชมน้องๆได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีนะคะ อ่าเขาเรียกว่า ในความน่ารักเนี่ยทั้งคนไทยและต่างชาติชอบมากนะก็คือแถมสำนักข่าวจากนานาชาติพร้อมใจกันนำเสนอข่าวบรรยายความแบบว่า เฟมัสมีชื่อเสียงของหมูเด้งและความน่ารักน่าเอ็นดูของหมูเด้ง นะไม่ว่าจะบอกว่ารูปร่างที่เล็กกระทัดรัดและสัดส่วนที่อ้วนท้วน โดนใจโซเชียลเต็มๆหมูเด้งลูกฮิปโปสุดน่ารักกลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืน คนดังที่ไม่มีใครคาดคิดปรากฏตัวขึ้นภาพน่ารักน่ารักของเธอได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนคลับตัวยงบนโลกออนไลน์ ไม่เว้นแม้แต่นิตยสารระดับโลกอย่าง Time นะฮะที่ยกให้น้องเป็นไอดอลเป็นตำนานที่กำลังโด่งดัง แต่สุดท้ายนะคะ เขมร ก็มาเชียร์ ซะงั้น ว่า เฮ้ยฉันขอเคลมนะ เออเป็นของ <laughs> เป็นมันเกิดอยู่ที่เขมรอะไรประมาณนั้นนะนะ โอ้ย อ่าเหมือนกับแบบมันก็คงจะมีคนบางส่วนเนี่ยเนาะยอมรับอะไรไม่ได้อะนะ ของเขมรนะคะ ก็คือ เพราะว่าล่าสุดก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพหมูเด้งลงในกลุ่ม Asian Southeast Asia Heritage Club นะฮะโอ้ยเนี่ยข่าวเขาดังจริงๆนะน้องหมูเด้งเนี่ยนะและยิ่งเห็นคลิปนางนี่คงคนจะตามกันเยอะเลยเนาะ คือ อารมณ์ดีก็เล่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะพออารมณ์ไม่ดีก็ งับงับมือพี่เลี้ยง แล้วเขาเป็นคนตัวแคะนะเป็นอะไรที่ เหมือนตุ๊กตา พี่เลี้ยงเขาก็ไม่กลัวหรอกแหมฟันเธอก็ไม่เห็นจะมี <laughs> แต่ว่าล่าสุดนะคะมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งก็ได้โพสต์ภาพหมูเด้งลงในกลุ่ม Asian Southeast Asia Heritage Club ก็พร้อมกับนำธงประเทศกัมพูชามาแปะไว้โดยใส่แคปชั่นภาษาอังกฤษว่า กระเด้งกรุก Pygmy Hippopotamus in Cambodia Zoo Hot Viral in Social หรือแปลเป็นไทยได้ว่ากระเด้งจรุกเป็นฮิปโปโปเตมัสในสวนสัตว์ประเทศกัมพูชาและกำลังเป็นไวรัลอย่างมากนะฮะ ลางานนี้นะฮะหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยออกไปแล้วนะคะก็ได้มีคนไทยหลายคนแห่เข้าไปคอมเมนต์ แก้ไขความเข้าใจผิดโดยต่างช่วยกันบอกประวัติของหมูเด้งพร้อมย้ำว่าน้องเกิดที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีซึ่งอยู่ในประเทศไทยอีกด้วยนะเรียกงานนี้นะพี่เหม็นพี่เขมรนี่จะต้องหน้าแตกกันบ้างนะทุกคนโอ้ยอะไรก็เคลมอะไรก็เคลมนะเออทำไมถึงอ่ามีบางส่วนเนาะมีบางส่วนที่อยู่บนโลกโซเชียลเนี่ย อะไรดังๆเป็นของตัวเองไปหมดนะ เอ๊ และมีคนไทยที่ เผยภาพนี้แล้ว มีธงชาติไทยไหมอ่ะต่อไปนะจะต้องให้เจ้าของคลิปก็คือพี่เลี้ยงของน้องหมูเด้งเนี่ยนะ เออที่สวนเปิดเขาเขียวชลบุรีเนี่ยเวลา อ่าลงคลิปหรืออะไรเอาเอาธงประเทศไทยติดไว้ด้วยนะต่อไปคนไทยทำอะไรเนี่ยมีอะไรที่เป็นของคนไทยเนี่ยนะเอาธงไทยติดไว้คนแรกเลยนะโอ้ยถึงจะติดไว้เดี๋ยวมันก็ไปเปลี่ยนเป็นธงเขมรอยู่ดี <laughs> นะโอ้โหนะฮะอย่าลืมนะคะว่าน้องหมูเด้งเป็นลูกของฮิปโปโปเตมัสนะคะเป็นพันธุ์แคระ เขาเกิดอยู่ที่ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวชลบุรีแน่นอนละหลักฐานทางการแพทย์หรือคลิปวิดีโอทำคลอดมันมีอยู่แล้วล่ะนะก็เคลมแบบหน้าด้านไปเนาะก็เห็นอะไรที่แบบ ไม่น่าเชื่อถือหรอกใครที่เคลมบนบนโลกโซเชียลน่ะแต่อย่าลืมว่าอืมบางคนเขาก็ไม่รู้เนาะไม่ได้ดูข่าวทั่วถึงอะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็ไปติดตามความน่ารักของน้องหมูเด้งกันได้เลยนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ